คะแนนแรกเซตที่สองครับ อันนี้เราเสิร์ฟแหลมเสิร์ฟคมกันหลายๆคนออก อ้าวเสิร์ฟแล้วได้แต้ม โอ้โห ซาโอริตีออก อันนี้ถือว่ามาตรฐานเธอตกลงไปนิดหนึ่งครับซาโอริ
ยัง ไม่ top form สำหรับซาโอรินะคะ
ครับก็ขอให้เป็นแบบต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างโค้ชออสเองก็บอกเลยบอกว่าถ้าเสิร์ฟก็ต้องจี้ไปทางซาโอรินะคะ
คือเสิร์ฟไปที่มือตบนะครับเสิร์ฟไปที่มือตบได้หรือว่าเสิร์ฟ จี้ไปที่มือเซตนะครับ โอ้เสิร์ฟนี่ครับซาโตะรับอ้าวห่าง นากาโอกะรับ
อืม
เรารับได้เอ้าเกือบจะเกี่ยงกันครับโอ้โหชะงักนิดนึง โยกไปหลังโอ้แก้ดีครับแก้ดี ยังรับได้อ่ะครับ ให้ออนุมาตีเบาตีกะให้พุ่งรับแล้วนากาโอกะยอดอือหือ มาทัดดาวอยู่ข้างหน้าก็ต้องต้องด่านแรกก่อนนะครับแต่ว่าโดนไม่ดีครับ
สังเกตสไตล์การเล่นสองทีมคล้ายคลึงกันจริงๆนะคะ เดี๋ยวเบาเดี๋ยวผ่อนนะคะแต่จังหวะนี้ก็
แม่
ไม่ทันจริงๆ
คือเป็นทีมชุดเดียวกันนี้เจอกันครั้งที่สี่ภายในเวลาแค่เดือนเศษๆครับชั้นเชิงไม่ต้องมาดูกันเลยครับ ครับ ได้เสิร์ฟเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ตั้งครับ ตีไปหลังวันนี้ออนุมานิตีนเล่นทางนะครับ ซาริ รับได้ครับเรารับได้ ตั้งให้ห่างนิดนึง ล็อกออกบล็อกออกครับล็อกออก เราได้แต้มครับ
สองหนึ่งนะคะ
เซตนิ่งๆเลยกันครับนุสราแล้วเขาบล็อกนะครับอิวาสกะบล็อกออกโห
ออกค่ะ
ต้องไปคว้าคือเมื่อวานนี้มีอยู่แต้มหนึ่งออนุมาตีเขาบล็อกออกแต่ว่าบอลมาหล่นใส่ตัวออนุมาเราก็เสียแต้มครับ อานุสราเสิร์ฟ โอ้นี่เสิร์ฟแหลมคมมาก มือซ้ายนากาโอกะโอ้นุสรารับนี่เขาเสิร์ฟไปที่ ที่มือเซตนะครับเขาตบไปที่มือเซต ดูครับ นากาโอกะมาอยู่หัวเสาด้านซ้าย เสารีเสิร์ฟ นะครับเสิร์ฟดีอันดับต้นๆของทีมนี่ครับออก เธอเสิร์ฟเวลาเสิร์ฟนี่เหมือนจะ take ตัวเข้าไปแล้วก็เสิร์ฟให้พุ่งนะครับดูครับพุ่งแหลมมากดูครับ
อืม
ลูกนั้นส่ายนะครับ โอ้โหหลบ
ของเราก็หลบกันด้วย
ครับ เราเสิร์ฟเสียครับเราได้แต้มครับสามสอง บอลไปเสิร์ฟมาแล้วครับต้นเซตครับออนุมาบอลเร็วดักได้ นุสราให้วิลาวัน แม่ต้องบอกว่าน่ารักจริงๆครับแต้มนี้ ดูครับ วิลาวัน
การ จังหวะการทำแต้มของวิลาวันแต่ละแต้มเนี่ยเราดูแล้วเราแบบอืม ทำคิดได้คิดได้ทำได้จริงๆนะคะ มานาเบะก็เริ่มเครียดแล้วนะคะทีมไทยนำไปสองแต้มแล้วค่ะ และออนุมาเสิร์ฟค่ะโอ้
ไม่เป็นไรครับมาก็ต้อง
ดีมาเยอะแล้วไม่เป็นไรค่ะ
นี่ ครับ นี่ต้องบอกว่าหัวใจเพชรทุกคนนะครับ
แต่ละคนที่เราเห็นเจ็บกันทั้งนั้นนะคะแต่ว่าถึงนัดชิงทุกคนลืมความเจ็บนะคะแล้วก็แฟนๆเนี่ยเอาใจช่วยกันทั้งประเทศอะค่ะ
มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ อิวาสกะเสิร์ฟครับ เรานำอยู่หนึ่งคะแนน ตั้งครับตั้งให้ลึกนิดนึงยังไปรองทันครับ มาลูกนี้แก้ครับต้องตีแก้ตีทะแยงไปก่อน อิวาสกะตั้งให้หยอดไม่ผ่าน สี่จังหวะไปแล้วครับสี่จังหวะ
เกินแล้วค่ะเกินสี่ค่ะ
โอ้โห แม่เขาหันมาตีหยอดครับนากาโอกะเป็นบอลที่เขาไม่ถนัด โอ้แล้วดู อายุสิบเก้าของทัดดาวนี่ถือว่าโอ้โหนิ่งนะครับ
วุฒิภาวะนี่สูงมากนะคะ
เราถือว่าแม่ต้องบอกไม่ใช่สอบผ่านธรรมดานี่ครับพาสชั้นเลยนะครับสำหรับทัดดาว ดูเสิร์ฟครับ ออกโอ้เขาตั้งไม่ได้ครับลูกนี้เขาตั้ง
ออกเลยค่ะ
เขาตั้งแล้วเกือบจะฟาวเลยนะครับดูครับ
ซารีรับไม่ถนัดด้วยนะคะ
คือ เข้ามาตีนี่มีอย่างเดียวคือหยอดหรือบอลแก้นี่เขาดันไปหลังเขาพยายามจะดันลูกนะครับผลักลูกไปหลังนะครับ
ท่าทางจะยังลังเลเนี่ย
ดูครับความนิ่งของทัดดาวนะครับเสิร์ฟก็สบายๆครับ เสิร์ฟตามโค้ช ที่สั่งมาเลยครับ เสิร์ฟไปหลังยิชิตาให้เอ้าผิดจังหวะผิดจังหวะไปเลยครับโอ้โหสื่อสารกันยังไงครับญี่ปุ่น ไม่เป็นไรครับเราเราก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
เราไปของเราอย่างนี้แล้วค่ะดูจังหวะนะคะ
ๆดูครับผิดจังหวะ
ช่างงักนะคะ
คือคิดว่าจะเล่นบอลสั้นนะครับนากากะวิ่งเข้ามาดู
ชนกันด้วยตะกี้นี้นะคะ
มิยาชิตะให้บอลหัวเสาครับบอลโค้งหัวเสาโอ้โห คือถ้าเขารวนอย่างนี้แล้วเรานี่ครับตั้งแต่บอลนี้แล้วครับ
เนี่ยเสียจังหวะตั้งแต่จังหวะที่ชนกัน
คือเริ่มต้องบอกว่าเริ่มจากทัดดาวเสิร์ฟดีเลยนะครับเสิร์ฟไปหลังนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าอีกหนึ่งคะแนนจะถึง technical timeout ถ้าไทยได้ถึงแปดนะครับแต่ว่าโค้ชก็ต้องต้องขอเลยครับ
เบรก เขาต้องเบรกเกมก่อน
ครับ นี่เราได้สี่สามคะแนนติดครับจากสี่สามนี่เราได้เจ็ดก็สามคะแนนติดเลยนะครับ วอลเลย์บอลถ้าเกมคู่คี่กันอย่างนี้การได้สามคะแนนติดสี่คะแนนติดถือว่าเรื่องใหญ่ครับ ดูทัดดาวครับ สาวร้อยเอ็ด ลงโอ้โห สุดยอดครับปิด
โอ้โห
technical timeout ได้งดงามดูสักหน่อยครับดูภาพช้าสักหน่อยแล้วเดี๋ยว
โอ้โห
ดูครับดูครับพอบอลลงแล้วพักครู่เดียวครับดูครับลงเต็มๆ
สุดยอดนะคะ
กลับมาชมและเชียร์ทีมไทยกันต่อนะครับนี่ทัดดาวนึกแจ้งยังเสิร์ฟอยู่นะครับ นำอยู่แปดต่อสามครับเรานำห้าคะแนนห่างมากที่สุดในวันนี้นะครับ นากาโอกะตีเอาครับเขา ลงมาได้ตีบอลนิ่งๆนะครับนากาโอกะ
จังหวะการตีของเขานะคะเลือกตีเลยค่ะแล้วจังหวะที่ แหมอยู่กึ่งกลางพอดีเลยนะคะ
ครับพอทะลุบล็อกผ่านบล็อกมาข้างหลัง
บอลมันเร็วด้วยอะค่ะ
ก็ไม่มีคนรองครับ นากาโอกะเสิร์ฟครับ ญี่ปุ่นตามอยู่สี่ต่อแปดเรานำสี่คะแนนครับ เขาเสิร์ฟบอลมีปั่นโค้งด้วยบอลเร็ว ยังอยู่เขาแก้ครับเขาแก้จากข้างหลังติดครับติดโอ้โหปลื้มจิต ไม่ติดนิดก็ติดปลื้มจิตนะครับมีสองอย่าง ตีบอลเร็วแล้วเขาเขารับได้เลยครับ
ช่วยกันดีมากนะคะ
นี่ครับติดแขนซ้ายของปลื้มจิตโอ้โห ดูครับ นั่นครับมือซ้าย
ฉันคนเดียวสะใจนะคะ
รักษาให้ห่างห้าแต้มสี่แต้มหรือให้ดีก็หกเจ็ดแต้มไปเลยได้ยิ่งดีครับ นี่ครับมาแล้วมาริกาเสิร์ฟ เสิร์ฟบอลสายมากโอ้โหแต่ว่าน้ำหนักล้นไปนิดนึง เสิร์ฟบอลสายตัดอากาศนะครับบอลจะตัดอากาศแล้วพอถึงตัวนี่จะหนีครับหนีแล้วมุดลงถ้าน้ำหนักเบากว่านี้หน่อยครับ ลงมารับเสิร์ฟครับปิยนุชแป้นน้อยสาวนครศรีธรรมราช เสิร์ฟครับริสะ รับได้แหมแต่ว่าต้องขยับไปตั้งครับ ขึ้นตีโอ้โห
โอ้โห
บอลอย่างนี้ลักษณะนี้มาริกาครับนี่ต้องโน้ตต้องบันทึกไว้เลยครับ ดูครับนี่ตีแรงไม่ได้ครับตีหนีหนีบล็อกไปก่อน ชี้ไปที่ลิเบโรพิซาโตะครับตีระดับตัวนะครับระดับตัวหัวไหล่
เธอเป็นคนที่ฉลาดคิดมากนะคะแล้วมาริกาเนี่ยก่อนหน้านี้นี่ จะเป็นนักว่ายน้ำนะคะแต่ว่าเจ้าตัวปฏิเสธ
ครับตอนนี้เป็นอย่างอื่นไม่เอาเลยครับนักวอลเลย์บอลนะครับรับได้
ดีที่สุดแล้วค่ะ
ยังตั้งได้บอลเร็วโอ้โห
โอ้โห มาแล้วค่ะ
ตอนนี้
เราได้เห็นบอลเร็วสวยๆจากนิกหน่องนะคะ
นี่เป็นการแก้ไขนะครับบอลแก้ไขแต่ว่าดูครับดูปฏิกิริยาของนุสราครับให้บอลเร็วเลยครับเพราะว่าญี่ปุ่นขึ้นไม่ทัน ญี่ปุ่นเขา
เขายังไม่ทันเทคตัวขึ้น
ครับ คือถ้าลักษณะสองทีมนี้จะเหมือนกันอย่างคือถ้าคู่ต่อสู้รวนปั่นป่วนจะต้องเล่นบอลเร็วเลยนะครับนี่คือสไตล์ใกล้เคียงกันมากครับ อันนี้เรานำอยู่ในชาติชายฮอลดูครับด้านหลังนั้นเล่นเวฟกันเลยนะครับ โอ้นี่เป็น ความสุขที่ ทีมวอลเลย์บอลหญิงมอบให้กับชาวไทยทั่วประเทศ ก็อย่างที่เรียนนะครับ รางวัล อัดฉีดต่างๆนี่มาเลยครับ
กรุณามาเลยนะคะเต็มที่เพราะว่าพวกเธอนั้นทุ่มเทแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะคะสำหรับการฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันต่อเนื่องนะคะแบบนี้เราต้องให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ
โอ้เดินทางสองเดือนที่ผ่านมานี่เดินทางตุรกีไปรัสเซียมาไทยไปญี่ปุ่นโอ้โห
แล้วเดี๋ยวจะ
ทรหดมากทรหดมากครับ
ไปต่างประเทศด้วยนะคะ
เอาครับชมต่อครับเรานำอยู่สิบเอ็ดต่อห้าบล็อกได้โอ้โห
โอ้โห อะไรก็ดีแล้วค่ะตอนนี้
อ่า อ่าดูนากาโอกะถ้าตีติดบล็อกซะแล้วนี่โอ้แล้ว เดี๋ยวต้องไปทางซาอุริหรือเปล่าดูครับออนุมาขึ้นบล็อก บล็อกได้นี่มันมันเป็นคะแนนที่ครับคือการบล็อกนั้นนอกจากได้แต้มแล้วจะทำให้บอลนั้นน้ำหนักเบาลงด้วยแล้วเรารับเป็นรุกทันทีนะครับ
สะใจเลยนะ
นะครับดู ยอด รอง ตั้งมาโอ้ยกไปหลัง <laughs> เขาไม่เผลอครับโอ้โหนี่ ยังอยู่นะครับวันวัด
โอ้โห ลองได้อีกนะคะ
วันนา under ให้เขารับยากนะครับดงโดงเขาไว้ บอลไหลหลอกแต่ตีร้องได้อีกครับมาริกาอุ้ยลื่นลื่นครับแต่ว่าจ่าย ยังโอ้โห คือ น่าจะ น่าจะให้บอล น่าจะให้บอลปลื้มจิตแต่ลื่นแต่ว่า
คือปลื้มจิตก็เสียจังหวะไปแล้วในจังหวะนั้นนะคะ
ดูครับดูลื่น นุสราเลยต้องเปลี่ยนแผนกลางอากาศครับต้องบอกเปลี่ยนกลางอากาศครับเซตไปเลยไม่ถึงเลยครับ
ใช่ค่ะ
คือ
นุสลาก็ไวมากเหมือนกันนะคะ
คือเชื่อว่านุสราน่าจะให้ปลื้มจิตที่อยู่ใกล้ๆนะครับแต่พอลื่นปุ๊บนี่ต้องเปลี่ยนเลยครับ
ค่ะ
แต่เซตไม่ถึงไม่เป็นไรครับเรายังนำอยู่หกคะแนน ครับได้เอาครับนิ่งๆครับหลอก ทัชเขาเกี่ยวได้เอาอัน under ไม่เท่าไหร่ครับ under เราลองสองสามครับ under free ball เอาครับปลื้มจิตได้ไม่ได้ปลื้มจิตมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห แม่ แต่ละแต้มนี่ได้ลุ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วมันเป็นแต้มของทีมสาวไทยนี่ยิ่ง มีความสุขนะคะดูลักษณะการดีใจของปลื้มจิตนะคะมาบอลเร็วเธอมาแล้วค่ะ นากาโอกะ เอ่อ โค้ชก็มาดามเบนี่เครียดแล้วค่ะ สิบสามหกค่ะ
เราแก้กันทุกแต้มครับเขาก็แก้ทุกแต้มอ่ะครับ โอ้โหนี่ถือว่า เราเคยนำญี่ปุ่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับดูแต้มนี้เรานำเขาแบบให้เขาตั้งตัวแปดต่อหนึ่ง สิบหกต่อสี่
ค่ะ ในเซตแรกที่เราเจอกันโอ้โห
นะครับโอ้โห นั่นคือเขาตั้งตัวไม่ทันนั้นเราจู่โจมเลยนะครับ นี่นี่เราก็นำอยู่หกคะแนนอยู่นะครับ แก้กันทุกแต้มต้องว่าต้องบอกว่าทุกวินาทีเลยครับ ตั้งขึ้นมาเร็วครับต้องเข้าเร็ว เขาขยับมาให้ซาเระหยอดมาเขาหยอดไปหลังขยับมันจะหยอดใกล้แล้วหยอดไปหลังห่างหน่อยครับห่างหน่อยจะตีได้โอ้โห
อื้อหือ
ล้มลุกคลุกคลานกับซาโตะมือลิเบโร่ของเขา โอ้นี่ห่างดูนะคอนเซ็ปต์ดูครับดูคอนเซ็ปต์คือมาริกานะครับ มาริกาเป็นคนเซตครับโอ้โห
มาริกาเซต แมตช์ที่เล่นกับจีนปลื้มจิตก็เซตหลายลูกนะคะเซตสวยๆหลายลูก
โค้ชออสครับ
เรียกว่า มาริกานี่ก็สารพัดประโยชน์อะค่ะ
ดูครับคนเสิร์ฟที่สั่งเสิร์ฟแล้วนะครับสั่งเสิร์ฟเสิร์ฟไปที่คนไหนที่รับเสิร์ฟอ่อนนะครับ นุสราเสิร์ฟจี้ไปแล้วครับเมื่อสักครู่เอาครับตีไปหลังก่อนตีแรงไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเสียแต้มนี้ เพราะเราเสิร์ฟนะครับ นุสราเมื่อสักครู่เสิร์ฟ ย้อยนะครับบอลให้ลอยเบาๆเพื่อ จี้ไปที่คนหนึ่งคนใดที่โค้ชสั่งนะครับคนที่รับเสิร์ฟไม่ดีจะมีครับโค้ชออสนั่นจะบันทึกไว้เลยครับใครรับเสิร์ฟดีไม่ดีนะครับ ดูซาวเรียครับเสิร์ฟดูไม่แรงแต่ว่าพุ่งพลิกโอ้โห
อืม
นี่ครับเป็นคนที่เสิร์ฟได้หลากหลายมากครับซาวริเหมือนไม่แรงแล้วพลิกเน็ตลงเลย อืมบอลสายยังพลิกเน็ตอีกด้วยครับ โอกาสเสิร์ฟหยอดนะครับ ลองยื้ออีกแต้มนึงครับซาริเสิร์ฟดูครับเขาเสิร์ฟไปทางไหน เปลี่ยนทางไปหลัง โอ้ตั้งมาครับให้ตีทัชอ้าวแม่ นุสราสองแต้มที่เราได้เมื่อสักครู่ไม่ได้เซตเลยนะครับดูเซตนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เซตนุสรานะครับ อืมอืมเราแก้ไขช่วยกันดีมากๆครับ ไป touch block ของริสะนะครับเราได้แต้มสิบห้าเก้าครับเรานำหกคะแนน นำห่างอย่างนี้เสิร์ฟหนักได้ครับออนุมาเสิร์ฟหนักได้ครับโอ้โหซาโตะผ่อนครับ
แทบล้มนะคะ
อ่าต้องให้เขาครับนากาโอกะ
หนาตบเลยนะคะ
เรา เราบล็อกไม่ทัน
ลงวันนาด้วย
นะครับเราบล็อกไม่ทันมีแค่คนเดียวครับ
ค่ะ
สิบต่อสิบห้าเรานำญี่ปุ่นห้าคะแนนในเซตที่สอง เสิร์ฟครับริสะ รับได้ตั้งมาหลอกแล้วตี ไม่โอ้โหดูครับพุ่งครับด้านหลังดูครับดูความเหนียวของญี่ปุ่นเราต้องเล่นบอลเร็วหรือเปล่าครับต้องบอลเร็วครับบอลเร็ว
โอ้โห
อืมหืมไม่ทัด
ตีใส่เลยนะคะ
ครับแต้มที่สวยงามเรานำหกคะแนนครับ ชมต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สิบเจ็ดเซตที่สองเรานำอยู่สิบหกต่อสิบทัดดาวนึกแจ้งเสิร์ฟ เขาต้องย่อลงไปตั้ง เกี่ยวกลับมาได้อีกหาครับบอลมาริกาหมุนตัวตี ตั้งมาครับริสะสวนโอแต่ทัชไม่เป็นไรครับ บอลนี้เราอาจจะไม่มีโชคครับ แต่ ดูครับทัชบล็อกแล้วเปลี่ยนทางไปไกล ห้าคะแนนครับนากาโอกะเสิร์ฟครับมือซ้าย รับโอ้โหเอาครับ
โอ้โห รับทั้งตัวเลย
ไล่กลับมาได้ครับมาริกาตีรองอยู่เอาครับได้ตั้งปิยนุชให้ครับแต่ขอบอลสูงเลยออกโอ้โห วิลาวันนั้นขอบอลครับชี้ไปที่ดูครับชี้ชี้เลยครับนะครับแล้วปิยนุชให้พอดีครับพอดีคำ อือหือพอดีเป๊ะครับต้องมองอย่างนั้น โอ้เป็นแต้มที่เรากำลังจะเพลี่ยงพล้ำนะครับ เขาบล็อกออกครับออก
บล็อกออก
อ่า แต่ละ
ไม่ได้ก็ตีอัดบล็อก
แต่ละแต้มนี่แก้กันแต้มต่อแต้มวินาทีต่อวินาทีครับ ดูมาริกาเสิร์ฟนำสิบเจ็ดต่อสิบเอ็ด นิดเดียวครับนิดเดียว ครับมาที่ ริซะชินาเบะเสิร์ฟครับ สิบสองต่อสิบเจ็ดเรานำห้าคะแนน รับได้มาริกาตั้งให้แดนหลังตี ยังอยู่ครับ มา เขาได้บุกกลับเรารับล้นเข้าไปเขาได้โอ้โดนสวนจังหวะแรกครับ
โอ้
โอ้นี่เขามาซาริลูกนี้เขาต้องบอกว่า ยอดเยี่ยมประสบการณ์เลยนะครับคือถ้ารอจังหวะสองจังหวะสามเราอาจจะตั้งหลักได้นี่เขาเล่นจังหวะแรกนะครับเขาเล่นจังหวะแรกเลย อืมก็เป็นเลือกเล่นช็อตยากช็อตเสี่ยงแต่ว่าคุ้มค่าครับช็อตนี้ของซาริ เรายังไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ ครับเราขอเวลานอกเพื่อเบรกเกมเขาครับเขาได้สองคะแนนติด
แก้เกมกันใหม่นะโค้ชออส
นี่ครับ เราบล็อกได้นี่แต้มสวยๆของทีมไทยนะครับจากปลื้มจิต
มานะคะ
เวลานอกนอกจากได้แก้เกมได้พักแล้วยังเบรกเกมของคู่แข่งด้วยนะครับ คงมาเสิร์ฟอีกแล้วครับ โอยูมิ มีหน้าที่เสิร์ฟ อย่างเดียวเลยนะครับอ๋อโอ้โหลงลง เนี่ยครับเขาเสิร์ฟมาได้ผลตั้งแต่เซตที่แล้ว ได้เอสเลยนะครับเสิร์ฟ ลูกพุ่งสายแล้วมุดเนี่ยแหละครับที่บอกว่าลูกลอยไปสายธนาคารแล้วมุดลง เอาใหม่ครับเรานำสามคะแนน โอยูมิเสิร์ฟ รับได้เอาครับเราตียังอยู่ครับตั้งขึ้นมาให้เปลี่ยนทางปลื้มจิตโอ้โหปลื้มจิตตีแบบเป็นบอลที่ไม่ถนัดเลยนะครับไม่ค่อยเห็นปลื้มจิตตีบอลอย่างนี้นี่ดูครับเดี๋ยวดู
ค่ะ แบบนี้ปกติจะเป็นวิลาวันนะคะ
นี่ครับ
ในสไตล์แบบนี้
โอ้โห
ตีหนีบล็อกแล้วลงค่ะ
โอ้โห
สวยมากค่ะแต้มนี้
ครับ เรานำสี่คะแนนครับสิบแปดต่อสิบสี่ ลงลงครับลงนี่ครับสะดุ้งไม่มีฟ้องไม่มีฟ้องเลยครับผู้เล่นญี่ปุ่นไม่ได้ฟ้องไม่ได้ประท้วง แล้วผู้กำกับเส้นก็ปักธงไปที่พื้นดูนะครับ ดูครับชี้ชี้ไปที่พื้นผู้กำกับเส้นนะครับ อืมฮึ อ่าครับเราได้คะแนนที่สิบเก้านะครับนำห้าคะแนน ถ้ามีการประท้วงนั้นต้องเป็นหน้าที่ของหัวหน้าทีมนะครับ นี่ครับหัวหน้าทีมจะไปพูดคุยกับผู้ตัดสิน เกมเดินต่อนะครับเรานำสิบเก้าต่อสิบสี่ วิลมันเสิร์ฟ ขยับไปตั้งครับ เสาริหยอดรองสบายแล้วครับรองนิ่งๆเล่นตามน้ำอยู่บอลสามแค่ข้ามครับโอกาสของเราอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
ให้ แดนหลัง โอ้เขาเหนียวนี่แหละครับจุดแข็งของเขาอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละครับนี่แหละครับ ความเหนียวเราบุกสองครั้งไม่ได้เขาเหนียวจนได้แต้มคืนนะครับ ต้องระวังเลยนะครับจุดแข็งของญี่ปุ่น
คือมาริกาก็เสียจังหวะแล้วตรงนั้นก็ไปไม่ได้แล้วด้วยนะคะ
ครับเรายังนำอยู่สี่ครับแต่ว่า แค่ไหนแค่ไหนก็ไม่ปลอดภัยนี่เปลี่ยนอิชิอิลงมาครับอิชิอินี่ก็เสิร์ฟนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนอายุยี่สิบสองปี ปัดเสิร์ฟที่ คือจะเอาผู้เล่นลงมาเสิร์ฟที่แปลกที่หลากหลายที่เราไม่คุ้นนะครับ
ทำให้เราจับทางไม่ได้นะคะ
นี่ครับมอเสิร์ฟติดแล้วออกไปเลยครับ ไม่เป็นการลงโทษแต่ว่าเป็นแผนการเล่นของโค้ชทุกคนนะครับ ยี่สิบต่อสิบห้าเรานำห้าคะแนนใกล้แล้วครับใกล้เส้นเส้นชัยในเซตที่สอง ปลื้มจิตเสิร์ฟ มิชิตะครับบอลโอ้โหหลอกเขาหลอกไปแล้วครับเนี่ยลูกนี้นี่หลอกสนิทครับมีอิวาสกะหลอกไปข้างหลังแล้วดูนะครับดูครับแล้วเซตมาข้างหน้า นี่ครับบิดตัวตีแล้วนะครับสำหรับซาริ สิบหกต่อยี่สิบมือเซตเขาเสิร์ฟนะครับมิยาชิตะ ตั้งได้ ไหลมายอดโอ้โห คือเขาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาดีมากเราก้มลงไปรับแล้ว บอลโค้งให้ทัดดาว อาจจะผลักไปหลังนะครับดันบอลไปหลัง นำอยู่นะครับ สามคะแนน โค้ชมีส่วนเหมือนเป็นผู้เล่นคนที่เจ็ดเลยนะครับอยู่ข้างๆนี่ เล่นจะทราบ เอาละครับรับนิ่งๆมา ดาวแก้ตัวครับ
เยี่ยมมากนะคะ นี่แหละค่ะภาพหลุดๆอยู่เรื่อยนะคะไม่เครียดค่ะในทีม
วันนี้เรายังมีอีกแผนหนึ่งคือผาประไพพันธ์ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ
ใช่ค่ะต้อง
ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ
ทีเด็ดกับถาประไพพันธ์นะคะจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยค่ะ
คือเขาอาจจะอ่านนะครับ ดูจังหวะนี้เสิร์ฟของโอ้โหนุสราเสิร์ฟให้เขาโหดรับแก้ไขครับตะเกากะแก้ไขติด
โอ้โห
อีกครั้งหนึ่งมาติดเน็ตครับสี่จังหวะครับสี่จังหวะไม่ได้โดนบล็อกครับ ถ้าติดเน็ต สปริงหรือดีดออกไปเล่นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สี่นะครับ
ถือว่าเป็นสี่ครั้ง
ครับ ดูครับนากาโอกะตี โอ้โดนโดนแถบครับชัดเจน
กลับมา ค่ะ
คือโดนแถบแล้ว กลับมานะครับยี่สิบสองต่อสิบเจ็ดนุทราเสิร์ฟนี่เสิร์ฟหลากหลายมากครับแล้วแต่โค้ชสั่งครับ ล็อกติดตัวโดนตัวเขาอีกครับบอลยังไม่ถึงพื้นและปนตัวเขาดูครับ เดี๋ยวดูครับภาพช้าบอลยังไม่หล่นถึงพื้นเขาหลบไม่ทัน เราบล็อกนะครับ นั่นแหละครับโดนซาโอเระเห็นไหมครับโอ้โห ตอนนี้ทุกอย่างมาทางฝั่งเราขอให้รักษามาตรฐาน ยาวๆครับ ยี่สิบสามต่อสิบเจ็ด under ครับ under ซาโอเรตีครับ แก้ไขต้องแก้ไขครับชกบอลข้าม โอกาสของนากาโอกะติดบล็อกโอ้โห
ไหลแล้วค่ะแต้มไหลค่ะทางเราค่ะ
ดู ดูอารมณ์ครับดูความสุขของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยครับ
แล้วเชื่อว่านอกจากที่ชาติชายหอที่บ้านนะคะที่คนที่ดูช่องเจ็ดสีน่าจะมีอารมณ์เดียวกัน
เอาเป็นทั่วประเทศครับคุณสอนสวรรค์ครับทั่วประเทศครับ
ค่ะ
อ่า ก็น่าจะมองข้ามไปถึงเซตที่สามแล้วนะครับเพราะว่า เจ็ดคะแนนที่ตามอยู่เรายังเซิร์ฟดี ตีครับนากาโอกะ ไม่เป็นไร เขาได้บ้างครับเขาก็ สู้นะครับญี่ปุ่น อืมครับนากาโอกะตีทัชแล้ววันนาพยายามจะเกี่ยวแล้วนะครับเกี่ยวมือเดียวนี่ยาก
สุดเอื้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวครับคนที่เสิร์ฟดีของเขาหัวหน้าทีมนะครับซาริ ไม่แรงแต่ว่าพุ่งนั่นแหละครับแต่เรารับได้อ้าวให้ ตี set point ครั้งแรก อ้าว จบครับจบ touch ครับ touch เอาโอ้โห ว่าเห็นลูกออกดูครับ
ได้ก่อนสองเซตนะคะดูจังหวะนะคะ
โอ
โดน้ค่ะ
โดนครับโดนโดนมือครับโดนมือของอิวาสกะนะครับนะครับหมายเลขสิบนะครับคนคนในนะครับคนด้านในนั่นครับ
นี่ค่ะโดนค่ะ
นิ้วสะบัดเลยนะครับเห็นชัดเจน โอ้เอาชนะแบบประทับใจอีกเซตหนึ่งนะครับ โอ้โหเล่นดีทุกคนครับญี่ปุ่นเขาก็ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เรา